สวัสดีชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ Scottish Open ปี 2023 ณ เมโดแบงก์สปอร์ตเซ็นเตอร์กรุงเอดินเบิร์กประเทศสกอตแลนด์ แชมป์เก่ารายการนี้เป็นแกรี่วิลสันเอาชนะโจโอคอนเนอร์ 9-2 เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุดเป็นจัดทรัมป์รายการนี้รับเงินรางวัล 80,000 ปอนด์ รองแชมป์รับ 35,000 ปอนด์ ผู้ทำเบรกสูงสุดรับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์ ผู้ทำเบรกสูงสุดณตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะครับ เป็นสจวตบิงแฮมทำไป 145 แต้ม ผลแข่งรอบรองมีดังนี้ครับ แชมป์เก่าแกรี่วิลสันเอาชนะโจเยลง 6-5 เฟรม รูปเกมถือว่าสูสีกันมากครับ เริ่มเป็นแกรี่วิลสันนะครับขึ้นนำแล้วก็โจยูลงตีเสมอด้วย century 106 แต้ม แล้วก็แซงครับนำเป็น 2-1 แกรี่วิลสันไล่มาเป็น 2-2 โจยูลงครับ ก็ยังฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องครับ สุดท้ายนะครับก็ขึ้นแท่นก่อนนะครับนำแกรี่วิลสันครับ 5-3 เฟรมนะครับ แต่ก็ปิดแมตช์ไม่ได้ครับ มาโดนทีเด็ดของแชมป์เก่าครับ ที่ฟอร์มกำลังร้อนจริงๆครับ กดไป 3 เฟรมติดครับ แซงชนะ 6-5 แกรี่วิลสันก็เอาชนะนะครับ 6-5 เฟรม เข้าชิงป้องกันแชมป์อีก 1 สมัยนะครับ คู่ต่อไปครับเป็นคู่ของโปรไทยครับนพพลแสงคำพบกับจอห์นเฮกกิน เริ่มเกมถือว่าจอห์นเฮกกินออกตัวได้ดีครับขึ้นนำก่อนเลยครับ 1-0 เฟรม แต่หมูก็มาตีเสมอครับในเฟรมที่ 2 ด้วยเบรก 63 แต้มเป็น 1-1 อีก 2 เฟรมครับจอห์นเฮกกินเก็บ 2 เฟรมรวดขึ้นนำ 3-1 ด้วยเบรก 130 แต้มแล้วก็ 92 แต้ม พัก 15 นาทีกลับมาลงแข่ง section ที่ 2 หมูเริ่มเกมได้ดีครับ ไล่มาเป็น 2-3 แล้วก็ทำ century break 133 แต้มในเฟรมที่ 6 ตีเสมอเป็น 3-3 แล้วก็เก็บอีก 3 เฟรมรวดครับเอาชนะจอห์นฮิกกินไป 6-3 นะครับ เข้าไปชิงพบกับแชมป์เก่านะครับแกรี่วิลสันนะครับ